สวัสดีครับก็อยู่กับเสกเองแหละครับ จัดกัน จัดกันไปเต็มเต็ม โอ้ของเก่ามีสักครึ่งกระบะแล้ว <laughs> จัดหนักจัดเต็มอาจารย์จะว่าไงครับ อันนี้คันนี้กุ้มใจครับทำท่อแล้วโล่งเกิน แรงมาหายไปหลายตัว มาหายมาหาย ทำท่อโล่งเกิน
มามาหายไปหลายตัว
มาหายไปหลายตัว สวัสดีบุญเอิบสวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่าน โอ้ ว้า ของมันต้องลอยของมันต้องลอย ตัดไป ขั้นต่อไป รถระยองก็ยกยกล้อได้แหม ที่ไหน มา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 ดูมาดู รถระยองเนี่ยรถระยองก็แรงเป็น รถระยองก็แรงได้นี่ <laughs> เออ ป๊อปไม่มาป๊อปจะไปรู้อะไร <laughs> มีการถามเราด้วยที่ไหนนี้ <laughs> ยกถูกคันน่ะ สองฝั่งครับทำงานแข่งกันครับสองฝั่ง สองฝั่งทำงานแข่งกัน สองฝั่งครับทำงานแข่งกัน ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่ หาที่เทเองเลย ป๊อปยกล้อด้วยนะป๊อป สวัสดีครับเอกบางบุตร โอ้ยทางชันเวอร์ ไปไป โอ้โหทางโคตรชันอ่ะ
บอกก็ใส่ได้ท้ายน้อยอ่ะสิ เออ ไอ้เนี่ย จานบอย จานบอยขึ้นเฉยๆเลยไหมนะ ไหน เออนั่นดิโอ้แต่พายหลวงป้าไม้เดี๋ยว
เฮ้ ย เอ้ย ดันผมหน่อยดันผมหน่อยผมไม่ไหวแล้ว อึ๊บ มา โอ้ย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  โอ้ยเอามาเอามาหนึ่งสอง เครื่องดับเครื่องดับ เครื่องดับเอามาเอามา ฮึบ ฮึบเออเออฮึบบึดบึบบึบบึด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 โอ้โห เดี๋ยวหมดชั้นนี้ก็ ชั้นนี้ก็น่าจะลงไปยืนข้างล่างได้แล้ว ไปดูว่าการไม่บินนะการไม่มีแรง รถมาหาย ไปทำท่อมันโล่งเกินไม่มีแรง ไม่มีแรงไม่ใช่ โอ้ย เดี๋ยวไปคันนี้แรงดี จิบหายไม่ว่าขอให้ข้าทั้ง
เสียหน้าไม่ได้เย้
เอ้ยเสียหน้าไม่ได้เสียหน้าไม่ได้มันต้องลอยลอย
เออ
เออ
เสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
เออ
ทิพหายไม่ว่า เสียหน้าไม่ได้อ่าไม่ได้เลย
เสียหน้าไม่ได้ เออ ของมันต้องแรง วิ่งประมาณกิโลหนึ่งไงไปกลับสองโล
ประมาณนั้นครับ
แต่ทางโคตรคดเคี้ยวเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นี่ กดติดตามช่องชะกาดด้วย
โอ้โห
โอ้ ชะกาดพระทศกัณฐ์ โอ้ ดูทางกันแล้วกัน
<laughs> นึกหญิงว่างูเหลือมเนี่ย
โอ้โห
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย แต่บอกทางบอกไปทั่วครับ
นี่แต่มากรน่ะนี่ไม่ได้เนี่ยเงาะกำลังออกลูกก็ไม่ให้วิ่งอ่ะ
<laughs> หมด
<laughs>
วิ่งในสวนสบายใจ
เออ เลี้ยวขวานะไม่ต้องเลี้ยวซ้ายนะ
เลี้ยวซ้ายทันที
แหม โอ้โห เดี๋ยวไปดูที่ลงดิน ยังไม่ได้ดูกันนี่ใช่ไหม น้ำมันขาดแคลน ชาวสวนก็ต้องดิ้นรนนะ ไม่ทำก็ไม่ได้ โอ้ ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว ฟ้า เต็มแล้ว
ลงก่อนป่ะยังไง
ถอยเลย
ได้ลง
ขอแยงนี่กันหน่อย
ได้ลงไปถ่ายรถแรงกันหน่อย
เออได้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 โอ้ยจัดให้จัดให้จัดให้โอ้เปิดประตูไม่ทันเลย
โอ้โห โอ้โห
เอาดูกันนะดูกัน อายันกองบึ๊บ มา เอา